ลูกเท่าไหร่นะลุง
มันมีหลายอย่างอ่ะ10 บาท20 30 40
10 บาท
อันนี้20 บาทอันนี้ 10 บาท
อันไหน 10 20
20นี่3 40นั่น30อันนี้40นั่น30
30 แล้วลุงไปเอามาจากไหนเนี่ยปลูกเองเหรอ
ไปรับเข้ามาครับจากนู่น
ไปรับเข้ามา ผมจะเอาไปให้ลิง
ผมจะเอาไปให้ลิง
ผมเอา หมดรถลุงเลยนี่เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยถ้าหมดรถเรานี่มันก็ใส่กระบะเราได้พอดีเลยนะ เดี๋ยวให้ลุงคิดก่อนทุกคนตอนนี้นะครับพี่นุก็ขับรถมาเจอคุณลุงขายแตงโมนะครับเราก็นึกถึงน้องลิงอ่ะที่เราเคยไปให้อาหารแล้วช่วงนี้มันโควิดไง มันไม่มีนักท่องเที่ยวใช่ป่ะพี่นุก็เลยจะเหมารถของลุงเขาเนี่ยแล้วก็เอาไปให้ลิงเลยนะครับ เจอพอดีเลยนะครับ ให้ลุงคิดก่อนตอนนี้ลุงคิดอยู่แล้ว
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ซื้อแตงโมนะครับมาอยู่ในกระบะเราแล้วเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอย่างอื่นด้วยเผื่อแตงโมเผื่อลิงมันจะเบื่อแตงโมไงเดี๋ยวเราไปดูกล้วยด้วยอีกสักนิดนึงกล้วยนะครับตรงนี้น่าจะมีไปก่อนที่เราจะเอาไปให้ลิงกันไปครับ ทุกคนตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาแก้วมังกรด้วยนะครับนี่6 โล 100นะครับ ผมจะเอาไปเลี้ยงลิง ตอนเมื่อกี้ไปเอาแตงโมมาด้วยเดี๋ยวไปซื้อกล้วยอีก นี่นะครับทุกคนแก้วมังกรน่ากินมาก เดี๋ยวเราจะเอาแบบว่าหลายๆอย่างลิงมันจะได้แบบมีตัวเลือกหลายๆอย่างไง
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
มันจะได้ไม่เบื่อปกติแล้วคนก็จะเอาแต่กล้วยไปให้มันใช่ไหม
ได้
6 โล 100เดียวหญิง โอ้โห
ไม่ใช่ครับไม่เป็นไรเลี้ยงลิงด้วยกัน
พี่เขาแถมให้ด้วย
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ ได้เยอะอยู่นะเนี่ย ไป
ตัวใหญ่230
อ๋อ
ตัวเล็กนี่50 บาท
เอาอันเล็กก็ได้ครับงั้นอ่ะ
เนี่ยนะ อร่อยเด็กชอบ อร่อยเด็กชอบ
เด็กชอบไม่มีสุกๆงอมๆผมจะไปเลี้ยงลิง
นี่เลย โอ้ นี่แน่นอนเนี่ยเอาไปเลี้ยงลิงเลยเนี่ย ใช่ไหม
ครับ ไอ้กล้วยน้ำว้าครับ
มีอยู่เครือนึงเลยค่ะ เอาแบบสุก
ไม่เอาแบบสุกๆงอมๆมาผมจะเอาไปเลี้ยงลิง
อ๋อ มันมีแค่เนี้ยมีเนี่ยเดี๋ยวนับให้ค่ะแป๊บนึง
ทุกคนครับตอนนี้นะครับพี่นุก็มาถึงที่วัดตาสั่งใต้แล้วนะครับนี่ตอนนี้เรามาอยู่หน้าวัดเฮ้ยมีลิงมาแล้วโย เหมือนรู้ว่าเราจะมา ก็เดี๋ยวพี่นุกำลังจะเซต GoPro นะครับเพื่อที่จะถ่ายภาพให้ทุกคนดูด้วยตอนที่เราให้นะเพราะว่า ตอนที่ให้เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบถ่ายเพราะว่าลิงมันจะเยอะมากเลยที่นี่อีกอย่างนึงอ่ะก็คือเดี๋ยว มันมียูทูบเบอร์ที่ไปทำคอนเทนต์ที่แบบมาทำกับลิงเยอะมากที่วัดเขาหน่อไงแล้วคราวนี้ที่วัดเขาหน่อจะบอกว่ามันมีคนไปให้เยอะบางทีลิงมันอิ่มไงแต่ว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวดังไงแล้วมีลิงเยอะเหมือนกัน แล้วลิงที่เนี่ยน่าจะอยากกินถ้าใครอยากจะทำคอนเทนต์เนี่ยแนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับเดี๋ยวจะให้พี่หญิงคนขับให้นะครับแล้วก็ โอ้ย โอ้ยถอยหลังซะแล้ว ของเราที่ไปเอามาก็จะมีเนี่ยแตงโม ยึกยึกยักยัก ไปได้ไหมเนี่ย ไปได้แล้วนะครับ ที่เราไปซื้อกันมานะครับก็จะมีแตงโมเนาะที่เราเจอลุงแล้วก็ไปซื้ออันนี้เพิ่มนะครับแก้วมังกรแล้วก็มีกล้วยด้วย นะครับ กล้วยด้วยเอ้ยมาแล้ว ฮะ เฮ้ยมีงูด้วยเหรอ
เฮ้ยงูพี่งู
เออ
งู
มีงูด้วยว่ะ ไป ไปขับเข้าไปเลยโอ้โห มาเต็มเลยคนนี้ เอาแก้วมังกรไปกินกันก่อนไป พอแล้วลูก
เฮ้ยมันกระโดดรับเลยอ่ะ
ยิงเข้าไปข้างในเลย
เฮ้ยพี่มาเต็มเลย
มาเต็มแล้วครับ
มาเต็มเลยเนี่ย
โอ้ โยโอ้โห
โอ้
เหมือนเราโดนลิงบุกอะในกล้องเห็นชัดนะ
โอ้พี่แล้ว มันจะขึ้นมาบนรถไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
จะขึ้นมาบนรถไหม เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ เอาไป ฮะเดินหน้าไปเรื่อยๆเลย นี่นะฮะเราจะแตกอย่างนี้เลย
อ๋อมันจะได้แบ่งกันใช่ไหม
ใช่มันจะได้แบ่งกันนะครับเดี๋ยวต้องจำเป็นต้องโยนนะครับ ตรงนี้อ้อมเดี๋ยวตรงนี้มันขวางทางจำได้ว่าหลวงพ่อเคยบอกให้ไปให้ตรงลานนู่นเลย ไป ไม่งั้นเราต้องขว้างไปตรง ที่ไม่ใช่ถนนที่ไม่ใช่ถนน
ข้างๆหน่อยริม เนี่ยพี่ริมเนี่ย
เออ ถ้าอย่างเงี้ยได้ ดูนะ เออ ไป
โอ้
โอ้ เยอะมากครับไปจอดตรงหน้าพระเลยเอง นะเดี๋ยวเราจะโยนไปตรงปูนู่นนะครับ นี่เลยเนี่ยถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากมาทำคอนเทนต์แบบอย่างไปอะไป SPD เขามีทุนเยอะไงแล้วเขาซื้อทีแบบเป็นตันๆเป็นรถ10 ล้อให้เอามาที่นี่เลยนะครับ
ถนนเดี๋ยวเองเดี๋ยวรถมัน
ตัวแก้วมังกรกินไหม
ที่ถนนมันมีประวัติเหยียบลิงตายบ่อยไง
อ๋อครับเมื่อกี้ผมก็
ถ้
วางไปทีแล้วนึกได้
าเราโยนข้างล่างมันก็เปื้อนดินเนาะ
หลวงพ่อเคยบอกให้ไปให้ตรงลานนู่นเลย ไม่งั้นเราต้องขว้างไปตรง ที่ไม่ใช่
ข้างๆหน่อยริม
ถนนที่ไม่ใช่ถนน
เนี่ยพี่ริมเนี่ยเนี่ยพี่ริมเนี่ย
อ๋อครับ
เอาเลยลูกโยนไปเลย
นี่ก็ มีกล้วยมีมาหลายอย่างนะครับ
เคยมากันยังอะ
ใช่ผมเคยมาครั้งหนึ่งไง
เหรอ ตอนนี้กำลังอดอยาก
ไม่มีคนเลยใช่ไหม
โค
โควิดเนาะเดี๋ยวผมลูก
วิด ตอนนี้กำลังอดอยากมาก แต่ที่นี่ก็มีหัวอาหารขายนะ
ครับ
กำลังหิวโหย
โอ้ย
ขึ้นได้ป่ะพี่
ฮะ
ขึ้นได้เลยนะ
ขึ้นเลย โอ้ย
มันเอาวัยรุ่นทั้งนั้นเลยน่ะ ออกไป
ฮะ โอ้ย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  เฮ้ยมานี่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนออกไปก่อนลูกออกไปก่อน ทุกคน โอ้วิ่งหนีหมดเลยโอ้วิ่งหนีหมดเลย โอ้โหได้ยินเสียงโดนครับ วิ่งหนีหมดเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็น่าจะชิน เดี๋ยวก็มาครับมาใหม่มาใหม่ มาใหม่ดิพอดีเลยจะได้คว้าง ขออนุญาตนะครับ
เอาเลยลูกเอาเลยโยนไปเลยไม่ต้องกลัวเลอะ เดี๋ยวแม่จัดการเอง
ครับผม มาเลย นี่นะครับ ใครดูอยู่นะครับอยากเอามาให้นะครับเอามาให้ที่วัดตะสั่งใต้นะครับอยู่ห่างจากตัวอำเภอบรรพตประมาณสัก5 กิโลนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทางข้างหลังวัดบ้างนะครับเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเราก็ให้กัน เยอะแล้วนะ เพราะว่าลิงมันกระจายอยู่ทั่วๆนะครับ ข้างหลังวัดกับข้างหน้าวัดเนี่ยมันคนละแก๊งกันนะ
อ๋อ
มันจะไปหากันไม่ได้
อ๋อเขตใครเขตมัน
ใช่ใช่ ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็มาที่โซนหลังวัดเดี๋ยวมาให้อีกแก๊งหนึ่งนะครับมา แตงโมนี่แหละตอนนี้คือมันกลัวโดนแล้วไม่กล้าเข้ามาเดี๋ยวดูว่ามีแตงโมไปแล้วมันจะมาหรือเปล่า มา เร็ว มันกลัวโดนมันไม่มาเลย เอาไปเอาไปลิงเอาไป เอาไปไป เอาไปไหมเอาตัวไหนเอา ตัวไหนเอา10 บาท10 บาท10 บาทมีตังค์ไหมโอ้ไม่มีใครมีตังค์เลยเอาไป ทำไมไม่เอาอ่ะเอาแล้วมันไปไหนกันนะ เฮ้ยโย
เฮ้ย
ผมหนี
เมื่อกี้น้องภูมิจะโยนให้แล้วมันหยิบขึ้นไปอะ
เหรอปิดกระจกเร็ว เอาไปดิอ่ะเอาไป เหมือนมันกลัวเราอะเนาะเหมือนมันกลัวเราอะเนาะ กล้วย เฮ้ยพอกล้วยมาเว้ย เฮ้ยกล้วยมาเยอะเว้ย กล้วยมากล้วยมา ไปนี่กล้วยชอบกินกล้วยนี่หว่านี่กล้วยชอบกินกล้วยนี่หว่า กล้วยกล้วย ตอนนี้ก็คือยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวเราจะให้หมดเลยตรงนี้นะครับ
มันไปหาของโปรดมันก่อนไข่
ฮะ
ของโปรดมัน
อ๋อ
ไปหาไข่ก่อน
ไข่เหรอเขาไข่มาให้เหรอครับ
ใช่
อ๋อ
เขามาแก้บนหลวงพ่อไง
ลิงบอกว่าเดี๋ยวไปกินไข่ก่อนดีกว่าผลไม้กินบ่อยแล้ว บางตัวก็รอแจกไม่ไหวนะครับเพราะว่าคนแจกมีน้อยแต่คนกินมีเยอะนะครับก็เลยขึ้นมากินบนรถดีกว่า นะฮะ ก็ขึ้นไปกินบนรถก็ได้เอาในถุงก็เอาดูในถุงมีไหมเอาไปแบ่งเพื่อนด้วยไป แบ่งเพื่อนด้วยไปโอ้ตัวนี้ฉลาดครับขึ้นมาเอาเองบนรถเลย นี่ฮะตอนนี้ก็ เป็นไงไข่กินเยอะเลย
มาลงมา
เนี่ย กินแล้วก็ทิ้งไว้บนหลังคารถอย่างเงี้ยเอาเปลือกทิ้งไว้เงี้ยไม่เก็บด้วย เนี่ย
พี่มันวิ่งหนีผมอะ
วิ่งหนีอ่ะ
<laughs> มันวิ่งหนีผมอะมันกลัวกล้องเหรอ
สงสัยมันอายกล้อง อ่ะน่าจะหมดแล้วตรงนี้จุดสุดท้ายนะครับ หลังวัดเลยหมดแล้วไป ไปแล้วนะเอาไปแล้วไปทั้งคู่เลยนะว้าย โอเคทุกคน วันนี้เราก็เอาอาหารมาให้ลิงนะครับช่วงนี้มีโควิดนะครับทุกคนเดินทางไปไหนก็ต้องระวังตัวนะครับใส่แมสแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์พกติดตัวตลอดนะครับ ก็มันก็กินนะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะกลัวคนพี่นุคิดว่ามันไม่เหมือนทุกครั้งที่เคยมานะครับคิดว่าครั้งนี้ไม่รู้ว่ามันกลัวที่เราใส่หน้ากากหรือเปล่าใช่ป่ะโย
ใช่พี่
มันเหมือนมันกลัวที่เราใส่หน้ากากพอเราโยนไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาหรือจะเข้าไปถ่ายเนี่ยมันไม่ค่อยกล้าแต่ว่าพอเราขับรถออกไปปุ๊บจุดนั้นปุ๊บมันจะเข้ามานะครับโอเคก็ใครที่อยากเอามาให้ก็มาได้ที่วัดตาสังใต้นะครับแม่ชีบอกว่าลิงที่นี่กำลังแบบอดอยากนะครับก็เอามาแล้วกันถ้าใครอยากจะมาบริจาคหรือช่วยเหลือลิงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้ครับเดี๋ยวพี่นุพี่โยกลับไปบ้านก่อนนะครับไปแล้วครับ
เราออกจากใช่ บ๊ายบาย